ฮะ
ก็
หืม
ผม
เป็นยังไงพรุ่งนี้
ดี ดีใจนะครับ มีความรู้สึกว่าดีใจมากเลยได้ได้มากราบพระธาตุ
อืมพระธาตุเชิงชุมใช่ไหม
เชิงชุมแล้วได้ขอพรเพื่อลุงป้า
อืม ครับผม
ครับ แล้วก็มีความรู้สึกดีที่ว่าได้ยินคนนู้นพูดคนนี้พูดเนาะ
อืม อืม
ครับ
ครับผม ความรู้สึกดีตั้งแต่โน้นแหละผมตั้งแต่ท่านอธิบดีภาคเห็นแย้งไง
ก็ ครับ
แต่ว่าคนที่จะพิจารณาหรือนะมันก็จะมี อ่าประสบการณ์ที่สูงกว่านี้ไม่ อะไรนะ รถอะไรไปรถตำรวจไป
รถอะไรไป อะไรอะ
ฮะ ฮะ รถใครไปเมื่อกี้ไปอะไร โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี รถอะไรไปเมื่อกี้นี่
แล้วนี่ใครใครอยู่บ้านลุงไหมรู้
ไม่มีใครใครจะอยู่มีแต่ไอ้นิกกับไอ้อะไรมะเขือ
อ๋อนินิกกี้เหรอ
อืม
อ๋อ
ก็อยู่นั่นแหละนะ เออก็นะครับเราก็มั่นใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มั่นใจเนาะ
ตามที่เราความรู้สึกเราอะนะแต่ทุกอย่างทุกอย่างมันก็อยู่ในซองนั่นแหละ
ใช่อันนี้ผม อยู่ในซองนั่นแหละนะ
ครับ ไม่ไม่มีใครสามารถรู้ได้
ไม่สามารถรู้ได้ไม่มีใครแก้ได้
ครับแต่ทีเนี้ยความรู้สึกพวกเราก็คือว่าหลายๆอย่างที่เราสงสัยอะนะ
นะ อืม
เหมือนกับที่ว่ามีท่านอาวุโสสองท่านสงสัยอะแหละ
ใช่
ครับ เราเลยยิ่งสงสัยไปเลยใหญ่เลยเพราะเราติดตามมาตั้ง
ใช่
สี่ปีห้าปีนะ
ใช่ผมก็ยิ่งอยู่คนในพื้นที่เนาะเออ
ครับ แล้วขนาดท่านอาวุโสสองท่านนั้นยังยังยังเห็นแย้งอะนะ
อืม
อ่ะตรงนี้แหละที่เราจะทำให้เราแบบรู้สึกว่ามีความสุข
ใช่ผมก็ยิ่งอยู่กับคนพื้นที่แล้วคิดไปแล้วเขาจะทำไปเพื่ออะไรเอา
ครับ
อืมเจนสวัสดีครับนะมันมีเหตุมันมีแรงจูงใจ
แม่แอนสวัสดีครับผม ยังไม่นอนเหรอครับกี่โมงแล้วเนี่ยที่บ้าน
เออ นะ มันมีเหตุมันมีแรงจูงใจอะไรนะเออนะ
ยิ่งแรงจูงใจนี่ยิ่งมองไม่เห็นเลย
เออนะ อ่า
คิดไม่ออกเลยแรงจูงใจ
เดี๋ยวแม่แอนนะครับตอนนี้กำลังทอดซีนอยู่นะพรุ่งนี้ก็จะเอาน้ำไปด้วยนะน้ำเครื่องดงเครื่องดื่มไปด้วยนะ
เพราะว่าเพราะว่าแกก็รักหลานแกมากแกเหมือนกับว่าเหมือนกับลูกแกนะ
เออ โอ้ยเขาจะไปทำอะไรหนึ่งเหตุแรงจูงใจล่ะเอา
แทบแทบแทบจะเป็นลูกท่านแกเลยนะว่าแกเป็นคนดูแลนะถูกป่ะ
ฮะ อืมก็ดูแลช่วยกันนั่นแหละ
เออไปไหนก็เอาไปด้วยไปไหนก็เอาไปด้วยจะไปทำแล้วจะไปทำแบบนั้นเพื่ออะไรใช่ไหม
เขาไม่มี อืม มันมีเรื่องกินแหนงแคงใจกันนะ
เดี๋ยวแล้ว
มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะ
แรงจูงใจนี่ตัดไปได้เลย
หนึ่งคนที่จะก่อเหตุอาชญากรรมมันก็ต้องมีแรงจูงใจใช่ไหมล่ะ
อยู่ดีๆมันเลยอย่างโอ้โหเป็นหลานตัวเองไง
อืมใช่ไหมล่ะ เออก่อนคนเรานะครับจะอ่าจะอะไรนะจะ
แล้วล่ะ
จะก่อเหตุอาชญากรรมอาอาอาชญากรรมเนี่ยมันต้องมีแรงจูงใจ นะครับถึงจะทำได้มันไม่ใช่ใครทำก็ทำได้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันต้องมีเรื่องกินแหนงแคงใจกันจริงหรือเปล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี และเราก็อยู่ในพื้นที่และเราก็เคยคุกคีเคยรู้จักนิสัยของพ่อพระเอกเป็นยังไงยังไง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเขามาอยู่นี่เราก็รู้ว่าเขาเป็นยังไงยังไงใช่ไหมล่ะ นะครับผมคิดว่าไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะทำในความคิดของผมนะ จะไปทำเพื่ออะไรเอา พี่น้อง เอฟ ซี มันได้หยัง <laughs> มันได้หยังขึ้นมาครับ ฮะ เอาคือเบิ่งคักๆครับคอยความคิดของผมนี่นะ
แค่ แค่แค่ดูไม่ต้องดูอะไรนะพวกพี่พี
ฮะ
เอฟซี
ฮะ
ดูแค่พฤติกรรมอะเนาะ
อืม
พฤติกรรมการ การอยู่นะทุกวันเนี้ยว่า ร้อนรนใครร้อนรนใครทุกข์ใจใครดิ้นรนใช่ไหม
อืมใช่
มัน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 กลับตาลปัตรอ่ะ
มัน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 บ่งบอกมันมันเห็นได้ชัดไงครับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ใครที่ดิ้นรนนะ ใครที่ออกตัวแรงนะนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออใครที่ออกตัวแรงกว่าใครครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้นะ
เอาเอาคำพูดของ ของตัวตุ่นนายนายนายตัวตุ่นมามาวิเคราะห์ดูนะ
ใช่
ว่าว่าใครจะนอนไม่หลับใช่ไหมใครจะร้อนรน
อืม อืม
ก็ผมก็ว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย ของเจ๊ของเฮียเนี่ยก็น่าจะรู้นะ
อืม
แต่ทุกอย่างอ่ะเราก็ต้อง พรุ่งนี้แหละจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ ไม่งั้นมันไม่มีเรื่องเงินล้านเข้ามาเกี่ยวหรอกพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่งั้นมันไม่มีเรื่องทรงเรื่องซองมาเกี่ยวหรอกครับนะ อืม ถ้าทำไปตรงไปตรงมาไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็ยังอะไรครับโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีใช่ไหมล่ะ อ่า ยังมี เอฟ ซี เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนนะครับเนาะ นะครับนะ เห็นไหมล่ะ ดูถูกดูแคลนเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีฝาบ้านอย่างนั้นอย่างนี้หาว่าขอขอทานอย่างนั้นนี้ ขอทานนะครับยังไงนะ เขามาทำบ้านให้แล้วเขาก็ยังอะไรครับนะ อืม
มี เอฟ ซี มาทำให้
เออเขาก็ยัง
แกก็แกก็บอกว่ามี เอฟ ซี ทำให้ถูกไหมล่ะ
ทำให้แล้วเขาก็คืนให้หมดเลยนะ
เออแต่แต่มีใครบางคนที่ว่ามี เอฟ ซี ทำให้แต่ก็บอกเป็นตัวเองทำ
อืมใช่
อย่างเงี้ยเราดูกันแค่เนี้ยนะนะ
อืม
ดูกันแค่เนี้ยว่าว่ามันใครร้อนรนใครดิ้นใครดิ้นรนใครร้อนตัว่มากกว่า
อืม ใช นะครับพี่พี่ลงกรนะ ถ้าไม่มีเงินก็เหมือนพี่
ครับ
เอ่อพี่นรินทร์นั่นแหละนะ
ครับ
เห็นไหมล่ะ ชีวิตเป็นยังไงล่ะทีนี้ เงินจะประกันตัวก็ยังไม่มี เอาก็ต้องเข้าไปอยู่เลยใช่ไหมล่ะ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อืม ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะ อืม อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รอนะครับ รอฟังศาลตัดสิน
เดี๋ยวขอตัวไป ทอดเนื้อเสบียงอาหารก่อน
ครับผม เดี๋ยวก็จะไปตำแจ่วอีกแล้วนี่ เดี๋ยวก็จะไปตำน้ำพริกอีกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ผมก็ มาไลฟ์ตรงนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศนะครับ อ่า ความเปลี่ยนแปลงก็นี่แหละครับ <laughs> มีไฟถนนนี่เนาะ อืม นะครับเนาะ อีกอันหนึ่งความเปลี่ยนแปลงคืออะไร คือความเงียบเหงานะครับ อ่า กับความไม่เจริญนะครับนะ อ่า กับความไม่เจริญนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้นไงนะ เห็นไหมครับ นะครับ เอฟ ซี ก็อยู่มาตรงนี้ก็น่าจะรู้เนาะ เออว่าเป็นยังไง อืม พี่ลมเย็นพรุ่งนี้ไม่ไปจริงๆเหรอครับผม <laughs> ไม่ได้ไปครับติดธุระอันยังมาเฝ้าเพื่อนเฝ้าเพื่อนอยู่นะครับเนาะเด้ครับหญ้าก็ตัดเรียบร้อยเลยไหม อ่าสิเอาติดต่อรถแห่มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจบ่ <laughs> สิทาติดอันติดต่อรถแห่มาสิกินทานะครับผม สิสั่งเบียร์มากินทา <laughs> สิสั่งเบียร์มากินยาสิอันมากินทาสิเปิดเพลงเต้าง้อยทานะ <laughs> อ่านะครับนะเอาก็รอลุ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืม แต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่มีอะไรเลยนะ อืม อ่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีเรื่องกินแหนงแคงใจกันมันไม่มีเรื่องอ่าอะไรนะมันไม่มีเหตุจูงใจนะไหมนะครับเออสองครอบครัวนี้เขาก็ไปมาหาสู่กัน เขาก็ถูกกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ เออเขาถูกกันเออนั่งรถไปตลาดนัดด้วยกันเห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปไหนก็ไปด้วยกัน เห็นไหมล่ะเออนะครับถ้าสมมุติว่าบักไหลไม่ไปอะไรนะครับไม่ติดธุระไม่ไปที่อื่นบักไหลช่วยอีกทีนี้อ่าดีแต่ว่ามันออกแต่เช้านะครับน้องก็เลยเป็นพ่อพระเอก <laughs> เออเอาดันๆแปดร้อยไลค์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนะ